ครับก็มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในช่วงของครูโน๊ตพาสวบครับมื้อนี้ฝนตกรินๆครับพี่น้องคิดพ้อเพลงอันนั้นไหมครับ อันฝนรินในเมืองหลวงนั่นไหม ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ถูกไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจั่งใดน้อป่านนี้ นั่นเด้พี่น้องนะครับคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะฝนตกนะครับมื้อนี้ฝนตกแรงอีหลีนะครับ ตกตั้งแต่ประมาณบ่แม่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพู้นบ่พี่น้องตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองยังบ่เซานะครับ พายุเข้าภาคอีสานเขาเอิ้นพายุอ่าอีล่าหรือพายุลาอีอิหยังนี่ล่ะครับมันมันมาจากเวียดนามนะครับ มันสิเข้าถึงไทยมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ให้พี่น้องดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ทางอ่าฝั่งไทยก็ได้อยู่ประเทศไทยก็ได้นะครับ หรือว่าพี่น้องสิอยู่ทางต่างประเทศนะครับก็ให้ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับเด้อครับ มามามามื้อนี้มากินอ่าตำแครอทนำกันครับ กินตำแครอทกับต้มแซ่บอ่าต้มแซ่บหนังวัวนะครับหนังวัวกับขนมจีนขนมเส้นนะครับเป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องต้มแซ่บหนังวัวโซ่โซ่บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกินดอกเนาะให้น้องกินผู้เดียวซะต้มแซ่บอันนี้งัวนี่แซ่บบ่ครับแบบอนุบาลพี่น้องใส่เห็ดหูหนูเพราะแบบเป็นหยังคือจั่งแบบอนุบาลว่าติอันนี้เราเอาไว้ท่ากินนั่นอันนี้เอาไว้ท่ากินบัดยามมันเผื่อมันบ่อิ่ม <laughs> คันอิ่มก็สิเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วแต่อารมณ์กับข้าวเจ้านะครับ กินข้าวเจ้าก่อนพี่น้องกินแต่ข้าวเหนียวหลายก็อ้วนหลายเอ้ากินจั่งซี้ล่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็มันนั่นบักพริกเนาะเบิดพอดีครับก็เลยได้พริกอยู่หน้าหอเพราะว่าฝนตกออกไปไสบ่ได้เลยนะครับเนาะเปียกนะครับ เปียกหลายพี่น้อง มาเด้อครับเด้อนะครับมีพี่น้องเข้ามาเบิ่งจักคนบ่เนาะมื้อนี้เนาะช่วงวันทำงานเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็บ่บ่ได้บ่ได้ว่างเบิ่งดอกนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ได้ว่างเบิ่งก็บ่เป็นหยังบ่รู้ว่าเน็ตมันสิช้าบ่นะครับนี่ลองออนเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งซื่อๆนะครับลองออนเบิ่งซื่อบ่ดูหลายพี่น้องเลยสิเบื่อเนาะมามาครับมากินแล้วล่ะเปิดมือเลยมื้อนี้ซิมต้มแซ่บก่อนพี่น้องกินให้มันเบิดเที่ยเดียวโลด อืม สุดยอดครับสุดยอด ต้มแซ่บ เบิ่งหนัง แต่แซ่บครับ หนังงัวนะครับนี่ เฮ็ดไปซะละ หนังงัวมันก็นุ่มคักกว่าเก่าบัดทีนี้ครับเพราะว่าเราเอามาต้มอีกทีหนึ่งนะครับ ทักทายเป้นำนะครับจ๊ะจ๋านำนะครับ พี่เจี๊ยบนำ <laughs> แล้วก็พี่เขียบนำนะครับ มามามาใหญ่มา บ่รู้ว่ามันสิสะดุดอีกบ่นะครับตอนนี้ เน็ตหมุนอีหลีถ้าใครโน้ตใส่โปรแกรมเก่าซะอันนี้ลองอันถ้าใครใส่โปรแกรมใหม่อันนี้ลองโปรแกรมเก่าที่มันเคยหมุนดีๆล่ะ เฮ็ดลองเบิ่งทรงมันบ่หมุนก็เลยลองเอา ครับ ทักทายพี่วลัยพรพร้อมนะครับเนาะ มามาครับมา บักฮุงก็บ่มี เอาตำแครอทนี่ล่ะ อยากกินบักฮุงตำบักฮุงแต่ว่าบ่มีนะครับ ฝนตกบ่ออกไปซื้อดอกอยากกินส้มตำกุ้งสดที่แรก ใส่ปูดองคือเก่าหวาน หวานแครอทคือใดบุ จะจะไปเรียนเลยไปเรียนเลยสิมาเบิ่งอิหยัง <laughs> ถ้าโดนทำโทษอั่นเราต้องรับผิดชอบว่าซั่นว่า แปลกกับเน็ตเนาะพี่น้อง บัดมื้อฝนตกสิบัดเล่นบัดออนได้เด้บัดนี้ มาเด้อมาเด้อ บ่แม่นสิปลุก พี่ ปู่กับพี่พัชชัยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง เสียงฝนแห้งๆ อืม เมื่อกี้ไฟสีดับเด้ครับตายตายตาย อย่าดับเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟก็ได้ คันไฟดับนี่คือเบิดเด้นี่ หาโน้ตบ่เห็นเด้นี่ อือจะจาวาจาแอบเมน ยายเจี๊ยบว่าขายเที่ยงตินี่ ข้าวเที่ยง แม่นยายเจี๊ยบข้าวเที่ยงนะครับ ที่จริงก็อยากกินแต่โดนแล้วล่ะหั้งนอนเล่นอยู่ บ่อยากลุกไปไสเที่ยคร้านอยู่ เป้ว่าซื้อหนังงัวมาจักโลคือนานเบิดแท้ ซื้อมาหลายอยู่ครับเบิดแล้วรอบนี้ล่ะเบิดแล้ว ห่วย กินผู้เดียวหนึ่งสิกินหยังหลายแท้เนาะบ่ได้กินเบิดเดะ พี่เกียบว่าอย่าให้โนดรับผิดชอบเถาะว่าซั่นบอกจ้าจ้า ให้โนดรับผิดชอบเจ้าของเถอะว่าซั่นแต่เอาตัวเจ้าของก็สิบ่รอดอยู่เนาะพี่เขียบเนาะ มันอนุบาลโพดพี่น้อง ผักก็จักสิกินกับบ่กินดอกเอามาใส่โซ <laughs> ยายเจี๊ยบว่าเสียงฝนคือเป็นตาน้ำท่วมแท้ตกแฮงอีหลีครับยายเจี๊ยบอยู่บ้านเราตกบ่ตอนนี้ ตกแฮงอีหลีตกแฮงอีหลีครับ แฮงคัก เบิดมื้อเบิดคืนอีกยามมื้อเพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นี่มัน อยู่ในยี่สิบแปดจังหวัดที่เขาเตือนพายุดีเปรสชันเข้ามา แถวบ้านเราบ่มีทางหนองบัวลำภูจังหวัดเลยอุดรหนองคายบ่มีนะครับ อืม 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 ยำถือบักพริกบัดนี้ อืม คักบ่ ที่แรกว่าสิกลับบ้านพี่น้อง ว่าสิกลับบ้านตั้งแต่วันพฤหัสนี่ล่ะ มันหยุดฮอดวันจันทร์ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อืม แต่ว่า มันก็มามีเวลามื้อมาคั่นอีกซะอบรมวันศุกร์ครับพี่น้องอบรมอั่นเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องของการ เฮ็ดงานวิจัยงานอิหยังจั่งซี้แหมครับก็เลยต้องก็เลยบ่ได้กลับบ้านซ้ำ เสียดายบักคักทักทาย น้องชะมดนำนะครับเนาะ แล้วก็ทักทายพี่ปูพร้อมนะครับพี่ปูมาแล้วนะครับ สารคามน้ำท่วมแม่นแม่นเชื่ออยู่ดอกชะมด สารคามเป็นตาน้ำท่วมตกน้อยน้อยก็ท่วมเนาะอันมหาลัยมหาสารคามจั่งซี้เนาะ ตกนิดเดียวหนึ่งก็ท่วมแหมแต่อยากหัวคักสงสัยการระบายน้ำมันบ่ดีในเมืองใหญ่ใหญ่จั่งซี้เนาะครับเนาะอย่างเช่นอั่น อย่างเช่นขอนแก่นก็ประกาศมาแล้วนะครับพี่น้องขอนแก่นประกาศว่าเตือนให้ระวังน้ำท่วมนะครับจักหม้องบุสิบหม้องนี่ล่ะสิบเขตเพราะว่าในเมืองขอนแก่นมัน เมืองใหญ่แล้ว น้ำมันระบายบ่ทันครับพี่น้องคือจั่งกรุงเทพเราล่ะตกตกคราวเดียวก็ท่วมนะครับตอนนี้เขาให้เฝ้าระวังแล้วนะครับขอนแก่น ขอนแก่นนะครับขอนแก่น ขอนแก่นห่างจากกาฬสินธุ์เจ็ดสิบกว่าโลนะครับ พี่เกียบว่าระวังน้ำท่วมกาฬสินธุ์เด้อต่อเรือไว้บ่ท่วมพี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ท่วมนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ท่วมแต่ว่าหม้องโนดอยู่นี่ใกล้เขื่อนลำปาว อืม หนองบัวลำภูเมื่อกี้เราถามยายเจี๊ยบนะครับเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันนะครับเพิ่นว่า อยู่หนองบัวลำภูบ่ตกว่าซั่นริน สองสาม เม็ดนี่ล่ะ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะตกแรงหลายมันก็นั่นเนาะบ้านเราเป็นตาตกดีอยู่เนาะว่า ทักทายพี่หนิงนำเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับพี่เทียมจันทร์เด้เนาะแม่นบ่ จะจ๋าว่าพี่เกียบหัวอกเดียวกัน เบิ่งภาพเอาว่าซั่นว่า หือ ชะมดว่าหยังเนี่ย เบิ่งอันชื่อ YouTube เพิ่นน่ะชะมดอ้วนตึ้งว่าซั่นว่า <laughs> มันบ่มีภูเขามันเป็นสะดือภาคอีสาน อ๋อสารคามแม่นบ่ชะมด ที่ว่ามันเป็นสะดือภาคอีสานเนาะ นะครับมื้อนี้เราเว้าเรื่องฝนตกน้ำท่วมนะครับ กินนำแหน่กำลังหิวนั่นแหละ เนาะ เป้สินใจบอกว่าเอาซ้อนบ่ชนะพลว่าซั่นว่า <laughs> เอามาเอามาคันกล้าตากฝนมาก็เอามาให้แหน่ อยากใช้มืออยากเปิบมือเนาะมื้อนี้ พากันเฮ็ดหยังอยู่หั้น <laughs> พี่เกียบว่าเห็นแต่โนดอ้าปากวาบๆอยู่ว่าซั่นว่านั่นล่ะเบิ่งซั่นล่ะมันจั่งเป็นตาแซ่บ นั่น รู้แล้ว เล่นมุกแล้วชะมดชะมดอั่นว่า พื้นที่อั่นพื้นที่ราบต่ำไปเรียนก็บ่ได้ว่าซั่นว่า พื้นที่ราบต่ำไปเรียนก็บ่ได้จั่งใดน้อเนาะเป็นแบบว่ามัน ต่ำเอี่ยวต่ำหยังพู้นน่ะโอ้โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเซ็นเซอร์เอาเด้อ สมมุติว่าบ่ได้ยินนะครับ โอเคครับเนาะ พี่เกียบหงุดหงิดบ่ <laughs> จ้าจ้าถาม อืม เบิ่งขนมเส้น ซื้อไปสู่หมู่กินอัดคลิปมื้อวานนี้บ่มีคนกินเสร็จเลยจัดมา ห่อกลับมาบ้านคือเก่า ห่อกลับมาห้องคือเก่า เป้ว่า นอนวันอีกซุมหนึ่งกำลังกินข้าวคือกันว่าซั่นว่ากินยำหั้นบ่ นอนวันหรือนอนหยังล่ะ ไผนอนวันเป้น่ะบ่ บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการนอนวันอีหลีล่ะพี่น้องเนาะฝนตก <laughs> อย่าเจอว่านิ้วมือเหี่ยวเบิดแล้ว <laughs> อืมเต้นอากาศหนาวอยู่เด้เนาะ อากาศเย็น ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบห้า องศาครับมาเบิ่งเมื่อกี้นะครับ อากาศเมืองไทยเฮาพี่น้อง ทักทายพี่หน่อยนำนะครับ แล้วก็ทักทายพี่ โอ้พี่หยังเนาะเนาะอ่านบ่ออกนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ถึงแม้นสิเรียนภาษาจีนก็อ่านบ่ออกเด้พี่น้อง <laughs> ทักทายพี่อ่าเป็นตาเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นว่าแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่นะครับเนาะ โอ้ยพี่หยังเนาะครับเนาะเนาะอ่านบ่ออกก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ <laughs> จ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าสิทำท่าป่วยนอนห้องพยาบาลว่าซั่นน่ะไปไปเลยไปเรียนเลยบ่ต้องมาสนใจเลย เบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้ อืม อืม พี่ปู่ว่า กินมือแซ่บสะใจดี พี่กินขนมปังปิ้งกับแยม <laughs> บ่มักกันบ่ครับพี่ คือว่าแหวะว่าซั่นว่า สะใจอีหลีแซ่บพร้อมบ้านๆอีสาน สะใจอยากเอาใบตองมาห่องกินพู้นน่ะ บ่มีซื่อนะครับ บ่เคยกินใบตองห่องแต่เห็นแต่คนสมัยเก่าเขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ หือ พี่เขียวว่ามีคนชมว่าออฟชนะพลยิ้มเปื่อยๆเนาะว่าซั่นว่า เอาแล้วแต่พี่น้องสิเรียกเนาะครับเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิเรียก พี่เขียวว่าเปลี่ยนชื่อซะเป็นออฟชนะพล แล้วแต่สิเรียกเด้อครับเด้อแต่ว่าอย่าเอาอย่าเอาชื่อสัตว์เด้อล่ะเอาชื่อดาราแหน่ <laughs> อยากเป็นดาราคือเขาเนาะ ทักทายแม่รัดนำนะครับเนาะกินข้าวเที่ยงบ่ว่าซั่นว่าแม่ว่าแม่นครับแม่แม่นมากินนำกันเด้อครับเด้อ ตำแครอทใส่เห็ดหูหนูครับแม่ แล้วก็ ต้มแซ่บ หนังวัว ซื้ออยู่ตลาดดงระแนงนะครับ พี่ปูว่ามื้อใดสิกลับบ้าน เห็นพูดบ่แล้วมาบ่ทัน อืม ตอนแรกกำหนดการเนาะคือวันพฤหัสนี่แหละครับพี่ปู แต่ว่าบัดนี้คือสิบ่ได้กลับแล้วครับ เพราะว่าติดอบรมระหว่างติดอบรมระหว่างมื้อที่โนดหยุดนั่นแหมครับ โนดหยุดวันพฤหัสอบรมวันศุกร์ครับ แล้วถ้ากลับบ้านก็คือแค่เสาร์กับอาทิตย์แค่นั้นก็ได้นอนบ้านคืนเดียวโนดก็เลยบ่กลับเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าอบรมนะครับ เอาความรู้ดีกว่า เพราะว่าอบรมโนดสิได้ใช้ในภายภาคหน้าแหมครับ มันเกี่ยวกับงานวิจัย งานสัมมนางานหยังซี้แหมครับ จะหมดหัวขวัญ จ้าจ๋าว่าจ้าจ๋าอยากได้ฉายาคือจั่งพี่เขียบว่าซั้นว่าตั้งให้เลาแหน่ พี่ปูว่าสมัยพี่ปูเป็นเด็กน้อย เขาเอาอั่นไปเลี้ยงควายแม่นบ่ครับพี่ห่อข้าวใส่ใบตองเนาะ ไปเลี้ยงควายห่อข้าวใส่ใบตองกินกับปิ้งเนื้อทอดเนื้อจั่งซี้เนาะครับเนาะ สมัยอยู่อยู่โรงเรียนเขาก็ห่อใส่ใบตองบ่ครับพี่ โอ้ แต่กี้ยังบ่บ่ทันมีถ้วยมีจานมีชามเดะเนาะ อืมใส่ผักมาให้มันมีสีสัน มันกินบ่ได้พี่น้อง มันบ่เผ็ด เลยบ่ค่อยอยากกิน กรุงเทพนี่ก็น้ำท่วมดีเพราะว่ามันเป็นแอ่งนะครับกรุงเทพได้ยินแต่เขาว่าแม่นบ่จ๊ะจ๋าได้เรียนมาบ่อยู่กรุงเทพเขามันสิเป็นแอ่งกระทะหั้นแหมครับน้ำมันเลยท่วมนะครับแล้วน้ำมันระบายบ่ทันมันบ่มีหม้องออกออกหม้องเดียวคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วทีนี้มันระบายบ่ทันมันก็ล้นขึ้นมาเรื่อยเรื่อยมันก็เลยน้ำท่วมเร็วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือสิบ่ตกดอกหวากรุงเทพแต่ว่าครึ้มครึ้มมั้งเนาะเป้ว่ามาเด้อกินบักม่วงว่าซั้นว่าบักม่วงหยังเป้เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาไปร่วมวงบ่เป็นตาไปร่วมวงคือสิคักแท้บักเม่าก็มีเดะนอนสิตำบักเม่าบ่มื้อแลง อืม แปลกเนาะ มื้อฝนตก ฝนตกบัดเน็ตดีฝนตกว่าซั่นว่า เจ้าของปวดตด อืม เป้แอบกินในออฟฟิศ แซ่บเนาะ กินหลายๆคนของส้มของเปรี้ยว คืออิ่มเร็วแท้วะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คน กินได้บ่หลายเนาะครับเนาะ แบบว่ากั้นใจเว้านะครับพี่น้อง มีแต่คนแอบ เบิดแล้ว หนังงัวเบิดแล้ว อวสานหนังงัวตลาดดงระแนงนะครับ หนังงัวพะนะว่า หนังวัวนะครับ คุณครูเว้าบ่ท่องนะครับ ขออภัย ขออภัยหลายๆ อืม เมื่อกี้มีเห็นมีข้อความมา เลยว่ามันอิหยังนะครับ ว่าแม่โอนเงินมาให้นะ <laughs> ชะมดว่า ฝนตกทุกมื้อตากผ้าไว้ก็บ่แห้งว่าซั่นว่า แม่นแม่นแม่น เสื้อผ้านอกก็เบิดคือกันนี่ว่าสิตาก ไคอยู่ตากซักเครื่อง ซักเครื่อง แต่แต่จักสิแห้งบ่แห้งย้านมันอับ <laughs> จ๊ะจ๋าว่าอาจารย์สิจับได้บ่นี่ว่าซั่นว่า คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มีปูดองพร้อมนะครับ มีหยังก็ตำกินไปซั่นล่ะครับเนาะนะครับทักทายพี่แป้งนำนะครับเนาะ ทักทายพี่อับชุรีพร้อมนะครับ พี่ธัญวรรณนำนะครับเนาะ อืม อืม สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ อืมพี่ธัญวรรณว่ากินหลายๆบ่อ้วนดอกว่าซั่นว่าอ้วนอยู่ครับพี่อ้วนอ้วนโนเป็นคนอ้วนเร็วนะครับ ทักทายพี่ขวัญระดาพร้อมนะครับเนาะ หิวเลยแต่ฝนตกตั้งแต่เช้าไปได้บ่ได้เลยกินเพื่อแน่เด้อครับโอเคนี่นอกกับฝนตกคือกันครับตั้งแต่เช้าๆคือกันบ่ทันเซาอยู่ครับเลยได้ตำ อัน แครอทนี่ล่ะครับ อยากกินตำบักหุ่งกุ้งสดส้มตำกุ้งสดว่าสิออกไปซื้อฝนตกไปบ่ได้นะครับเลย จัด ตำแครอทใส่เห็ดหูหนูนี่ล่ะบ้านดอก พอดีบ่มีแนวกินนะครับ ฝนก็ตกได้ตกดีนะครับ อืม โอเคครับพี่ปูพี่ปูว่าเอาเด็กไปโรงเรียนก่อนโอเคครับขอบคุณหลายๆครับพี่จังจังมาคุยกันในภายหลังกันแล้วกันเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะอาจสิบ่ได้ออนเด้อครับเด้อพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้มีประกวดเฟชชี่นะครับ อาจสิไปบ่ซั้นก็อาจสิบ่ไปแล้วก็อาจสิเฮ็ดงานก็ได้หรืออาจสิออนก็ได้นะครับ พี่ปูว่าอิหยังเนาะนี่ตำแครอทอาหารหลักของพี่โอ้ แม่นบ่ครับพี่มันหายากเนาะส้มตำเนาะครับเนาะส้มตำหายากนะครับอยู่แถวเอ่อทาง พี่อยู่นะครับเนาะ แม่นครับกรุงเทพเนี่ยเป็นมันเป็นแอ่งเนี่ยล่ะครับเนาะก็ได้ยินเขาว่ามาตามที่เราได้เรียนมาคันเราบ่ลืม <laughs> อยู่สมุทรปราการเกือบแปดปีแม่นบ่ครับ อืม ครับ แต่กี้มันก็เป็นป่าบ่ทันเจริญเนาะกรุงเทพเนาะ บ่ทันเจริญดอกครับกรุงเทพคือจั่ง จังหวัด ต่างคือจั่งตามต่างจังหวัดนี่ล่ะแต่กี้เนาะกรุงเทพก็ได้ พี่แป้งว่ากำลัง อิหยังกำลังส้มตำหือ หมกหน่อไม้คือกันกำลังกินส้มตำกับหมกหน่อไม้แม่นบ่ครับพี่ ตาแซ่บหมกหน่อไม้บ่ได้กินโดนแล้วนะครับ แม่รัฐว่าอยู่กอทอมอฝนตกแรงตอนนี้บ่ครับแม่ โอ้ยนะครับคือตกแรงแท้น้อพี่น้อง ตกทั่วทุกพื้นที่อีหลีตัวนี้แหม Speak soon ว่าซั่นว่าโอเคครับพี่ปูเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ จ้ะๆพี่เกียบพี่เกียบขำไรว่าซั่นว่า ขำฝรั่ง <laughs> พี่เกียบขำฝรั่งขำผู้ใดน้อขำน้อบ่ เบิ่งเบิ่งสิอ่านนั่นพี่ปูว่าฟังคันว่าแฮ่งขำแฮ่งเว้าใส่แน่นอน Goodbye for now you have a good day ว่าซั่นว่า เดี๋ยวจั่งพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวจั่งพบกันใหม่ พี่ธัญวรรณว่าหิวเลยบัดนี้เฮ็ดได้น้อกอทอมฝนตก <laughs> อดก่อนพี่ทนอดทนก่อนนะครับเนาะ มากินนำนกก่อนก็ได้มามา กินนำกันนี่มานะครับ ได้ซื้อซื้อใหม่จ๋าว่าจั่งใด พี่เป้ซื้อใหม่จ๋าหรือว่าซั้นว่า ซื้อใหม่จ๋าว่าจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ อืม แซ่บเข้าถึงทรวงอีหลีตั่วนะคือเขาว่านั่น ลืมเอาแก้วกิน